โอเค
นะครับครับ
อันนี้สองคนใช่ไหมน้องโฟ
ไปไหม เติมมัน
พร้อมไหมครับกล้องพร้อมไหม
ไปนะ ไปไหม
มันจะไม่กระเด้งออกเนาะมามามา พร้อมเนาะกล้องพร้อมเนาะ พร้อมครับอ่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นไงบ้างครับ
มาค่ะ
ครับวันนี้เราจัดงาน DisneyToy Expo Thailand 2024 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในระดับ Southeast Asia นะครับ ซึ่งในงานนี้เรารวบรวมลิขสิทธิ์ของ Disney ไว้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Disney Pixar Marvel แล้วก็ Star Wars นะครับ เป็นงานที่ผมคิดว่าไม่ใช่รวมเฉพาะของเด็กๆนะครับ กลุ่มเป้าหมายรวมไปถึงวัยรุ่น รวมไปถึงแบบ ผู้ใหญ่ที่มีอายุได้เลยนะครับ แล้วก็งานนี้ตั้งแต่ชิ้นเล็กๆในกล่องสุ่มนะครับ ไปจนถึง figure life size ระดับแบบโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับ งานนี้เราก็รวมไปถึงมีไฮไลท์อื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โชว์ musical show จากทาง DMCT นะครับ มีทาง 501 นะครับ Star Wars 501 นะครับ แล้วก็จะมีทางคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ศิลปินดาราต่างๆ ที่จะวนเวียนกันมาในงานตลอดเวลา 4 วันนะครับ งานนี้จัดขึ้น 4 วันนะครับ 15-18 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แบบว่าขนของมาแน่นเลยแล้วขนโชว์มาแน่นเลยทั้งสามชั้นเลยเป็นยังไงบ้างครับได้เดินมา
ยังขนลุกอยู่เลยครับแบบโอ้โหจัดขึ้นครั้งแล้วแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแล้วรู้สึกจะมีแฟนๆต่างชาติมาในงานเนี่ยเต็มเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าคิวของที่ค่อนข้าง limited ครับรู้สึกของที่จะ limited สุดๆนี่น่าจะมีอยู่ประมาณ 10 ตัวเอง
ครับ
นะครับ
ครับแล้วน้องโฟร์ทเป็นยังไงบ้างครับแล้วเดินมาถึงงานแล้วได้มีการเดินชมแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ครับก็ของเล่นของสะสมเยอะจริงครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแฟนสไปเดอร์แมนอยู่แล้วผมเป็นแฟนใช่
อ๋อ Marvel Marvel
แล้วก็จะเจอแบบแฟนๆ ที่เป็นชอบดิสนีย์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันบรรยากาศดีครับโดยเฉพาะผมชอบที่สำคัญเลยโชว์จาก
ครับ
DMCT ครับ
อ๋อสุดยอดเลยฮะ
ใช่เขาร้องเพลงเก่งมากแล้วก็โชว์ดีมากครับอยากให้ทุกคนมากันครับงานถึงวันที่
ครับ
18 นี้ครับ
โฟร์เองตื่นตาตื่นใจขนาดไหนครับพอได้เดินชมแล้ว
ครับก็ รู้สึกว่าเพ่งเล็งไปที่หาก่อนว่า Spider-Man มันอยู่ตรงไหนหาสิ่งที่เราชอบครับแต่ว่าของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับไม่ได้มีแค่ Spider-Man มีแบบเพียบเลยครับให้เลือกสรรครับ
ครับ แล้วแต่ละแบรนด์เขามีการ create ในการออกบูธยังไงกันบ้างครับ
ซึ่งต้องเรียกว่าหลายๆหลายๆแบรนด์หลายๆบูธเนี่ยที่บอกงานเนี้ยต้องเรียกว่าทำสินค้า Exclusive เฉพาะงานเนี้ยโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วงานนี้เราจะมีศิลปินระดับโลกหลายๆท่านเลยนะครับอย่างเช่นคุณซิโมเน่จากโทกิโดกิซึ่งก็จะมาร่วม meet and greet มาแจกลายเซ็นด้วยวันเสาร์นะครับคุณซิโมเน่ก็มีการวาด key art ดิสนีย์นะครับครั้งแรกนะครับในอาชีพของเขาเลยนะครับเขายังไม่เคย collaborate กับทางดิสนีย์เลยก็จะเป็นครั้งแรกที่จะออกคอลเลกชันใหม่ key art ใหม่ๆด้วยในงานนี้รวมถึงศิลปินอื่นๆอีกมากมายเลยครับ
ไฮไลท์สำคัญของงานนี้จะมีอะไรมาโชว์กันบ้างครับ
จริงๆตัวที่เป็นไฮไลท์เอาของผมดีกว่านะเพราะว่าไฮไลท์ของคนคงเยอะส่วนตัวผมชอบ Bearbrick นะครับแล้วงานนี้จะไม่ใช่เป็น Bearbrick เวอร์ชันธรรมดานะครับจะเป็น Bearbrick ของ Royal Selangor นะครับซึ่งไป collab กับทาง Marvel เป็น Iron Man นะครับก็จะเป็นตัวที่แบบโอ้โหเลอค่ามากเลยตัวนี้แหละครับที่ผมว่ามีไม่ถึง10ตัวในงาน
อ่า
อุ้ย
ครับ
ต้องเรียกว่าต้องไปดูเลยฮะ
ขอ
แล้ว
ต้อง
แอบจองได้ไหมครับ
น้องโฟร์ชอบตัวไหน
ดูเลยต้องดู
ต้องไปตามหาแล้วไหมโฟร์
เป็นพิเศษไหมครับ
อะไรครับ
น้องโฟร์ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็เนี่ยแหละผมก็กำลังเลือกอยู่ครับใช่ผมอยากไปดู
Bearbrick ต้องไปดูครับ
Bearbrick ที่เขาบอกว่า 10 ตัวในประเทศไทยผมก็เลยแบบเฮ้ยตาลุกวาวแล้ว
ใช่
ต้องไปคว้าไหมต้องไปคว้า
ถ้าปกติเป็น
ต้องไปคว้าแล้วเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เสร็จผมต้องไปคว้า
มาแล้วไหม
ถ้าปกติน้องโฟร์เป็นแฟนพันธุ์แท้ดิสนีย์เป็นชอบตัวการ์ตูนอะไรเป็นพิเศษไหม
อย่างที่บอกครับชอบสไปเดอร์แมน
อืมเป็นยังไงบ้างครับพอนี้เขาจะได้มีการมารวมตัวกันด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีแบบการ collaboration อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีศิลปินดังๆระดับโลกเลยมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจเหมือนกันครับแล้วก็ตื่นเต้น
จริงๆจะบอกว่าบูธนั้นมีหัวสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ
เอาแล้ว
อา
เอามือมาแตะแบบเปิดหน้ากากตากระ
อ
เออ
พริบเนี่ยเหมือนในหนังเลย
า โอเคผมต้องไปดูแล้ว
ต้องไปดู
ต้องไปดูนะ
ใช่ผมต้องไปดูแล้ว
เออน้องโฟร์เชิญชวนหน่อยไหมเผื่อคนจะได้มาสนใจมาดูออกการออกบูธด้วยครับที่นี่
ตอนที่เรา
ได้ครับ
เลยครับ
ก็จะจัดขึ้นวันที่ 15 นะครับ ถึง 18 นะครับ ก็จะมีของเล่นของสะสมนะครับของดิสนีย์นะครับ แล้วก็จะมีโชว์สุดพิเศษนะครับ จากศิลปิน แล้วก็พี่ๆ DMC
กดกันมาเนาะ
ใช่ พี่ๆ DMCT ด้วยครับ ก็อยากให้มากันครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับงานวันนี้เผื่อใครที่สนใจอยากจะมาร่วมชม
ครับต้องเรียกว่างานระดับ Southeast Asia และเป็นงานครั้งที่จัดขึ้นในประเทศไทยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็กับแบรนด์แล้วก็บูธหลายๆแบรนด์ที่ต้องเรียกว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยเข้ามาในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆบูธเหมือนกันครับที่เปิดโอกาสเปิดประตูให้เขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยมาทำการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นงานซึ่งแฟนๆที่ชอบดิสนีย์ Marvel Star Wars แล้วก็พิกซ่าเนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงของงานนี้ผมรับรองเลยว่าจะได้เจอของเล่นของสะสมที่คุณอาจจะตามหาไม่เจอเลยนะบางทีวันนี้เราได้จัดงานนี้ขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆมาที่งานนี้ครับ
ครับ
15-18 สิงหาคมนี้ครับที่เซ็นทรัล
ที่ไหนนะครับย้ำอีกสักหนึ่งรอบ
15-18 สิงหาคมนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับชั้น ground floor ทั้งหมดเลยครับเต็มพื้นที่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert สักนิดนึงนะครับ